มาดูผลสอบใบประกอบของคนที่สอบใบประกอบไม่ผ่านในรอบแรกกันค่ะ เป้าหมายของคลิปนี้ก็แค่อยากจะมาให้กำลังใจน้องๆที่กำลังจะสอบหรือว่าสอบได้ผ่านแบบเรา ว่าสุดท้ายแล้วว่าแกจะสอบผ่านรอบแรกหรือรอบหลัง แกก็จบมาเป็นเภสัชเหมือนกัน
ไม่อยากให้น้องรู้สึกเครียดหรือว่ากังวลมากจนเกินไป
อันเนี้ยของเราอ่ะเราสอบรอบกรกฎาเราไม่ผ่าน พี ซี สอง เพราะว่าเราได้ เจ็ดสิบเก้า นะคะ เกณฑ์ผ่านคือ แปดสิบ คะแนนเดียวเอง
ก็เลย
ต้องมารอสอบรอบธันวาอีกทีนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็สู้ fail ครั้งนั้นเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตเรามากๆจริงๆ มันทำให้เราแบบมีภูมิต้านทานในเรื่องของความล้มเหลวสูงขึ้นมากๆนั้นเรายอมรับเลยนะว่า
ตอน
fail แบบร้องไห้หนักมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่แทบจะไม่สอบตกเลยในชีวิต แต่สุดท้ายแล้วอะเราก็มาคิดได้ว่า เออ แกจะสอบได้ใบเร็วหรือช้า สุดท้ายถ้าแกตั้งใจแกก็ได้เป็นเภสัชเหมือนกัน แล้วในระหว่างที่เราสอบไม่ผ่านอะเราก็หาทำอย่างอื่นทำ influ ทำธุรกิจ คือในข้อเสียมันมีข้อดีอยู่ มันทำให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่น แล้วพอมันถึงวันของเราวันที่เราได้สี่ติ๊กอะเราก็โคตรดีใจ แล้วเราก็กล้าบอกคนอื่นว่าเออไม่เป็นไรหนูสอบไม่ผ่านแต่รอบนี้หนูผ่านแล้วสี่ติ๊กอันนี้มันมีความหมายกับชีวิตมากๆจริงๆนะ คือมันไม่ใช่แค่เราได้ใบประกอบวิชาชีพ แต่เราสามารถเอาใบประกอบนี้ไปทำมาหากินแบบถูกกฎหมายได้ อยากมาส่งต่อกำลังใจให้น้องๆนะคะ ที่กำลังจะสอบหรือว่าเครียดกับผลสอบอยู่ว่าจะผ่านไม่ผ่านหรือว่าจะสอบผ่านในรอบแรกไหมจะบอกพวกแกว่าไม่ต้องไปคิดมากว่าจะสอบผ่านในรอบแรกไหมทำให้เต็มที่ก็พอเราก็ไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องผลสอบทำให้มันเต็มที่ในส่วนของตัวเองที่เหลือปล่อยให้มันเป็นเรื่องของผลสอบผ่านหรือไม่ผ่านในรอบแรกไม่ได้แปลว่าแกเป็นคนที่ไม่เก่งหรือเป็นคนที่ไม่ดี
อยาก สอบ
สุดท้ายแล้วว่ามันมาวัดกันที่ตอนทำงานว่าแกสามารถสร้างประโยชน์ให้กับสังคม ช่วยดูแลคนในสังคมทำให้คนในสังคมมีสุขภาพดีขึ้นได้จริง ๆ หรือเปล่า แกสามารถอธิบายให้เขาเข้าใจในสิ่งที่เขาควรจะรู้ได้หรือเปล่ากำลังใจให้น้องๆทุกคนนะ
เปล่า
เป็นกำลังใจให้สู้ๆทำให้มันเต็มที่ก็พอจะได้ไม่เสียดายทีหลัง ส่วนผลมันจะออกมาเป็นยังไงก็ปล่อยให้มันเป็นไป ถ้ามันไม่ได้เราก็แก้ไขแค่นั้นเอง สู้ๆนะคะ